<laughs> ไอ้พ่อลูกคู่นี้ <laughs> ดูพ่อลูกคู่นี้ดิ
อย่างนี้ อย่างนี้
ดูพ่อลูกคู่นี้ขี่ควาย
มองหน้า อี
ยิ้มนะห้ามเปลืองแบตนะ ถ้าแบตไม่มีนะบอกให้
พ่ออยากขึ้นไปบน
ลืม แบตชาร์จไว้บ้านนู้นน่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ตรงหน้าไฟดิลูก สองข้าง สองข้างพ่ออยู่ข้างนี้ พ่ออยู่ข้างนี้ดิ ไม่ติดนะจะบอกให้ ไฟฟิดปุ๊นะ ทำไมเขามาทำไว้เงี้ยเขามีความหมายว่าไงอะ
ควาย
น้องพิมพ์ทำเหมือนพ่อดิลูก เกาะเขาไฟ
อ้าว
ไปถ่ายผ้าใหญ่ปะ
อยากขึ้นไปบนนั้นอ่ะ
ไม่ได้
ขึ้นไปไหมเดี๋ยวก็ลื่น
หมายถึงขับรถขึ้นไป